おもてなし。おもてなし。
ประเทศแพ้สงคราม แต่ว่าได้รับเลือกให้จัดงานใหญ่ระดับโลก โตเกียวยังขาดสาธารณูปโภคหลายอย่าง 5 ปีจะพลิกโฉมอวดชาวโลกได้อย่างไร นี่คือ Road to Tokyo 2020 กับผมชัยรัตน์ถมยา อีกปีเดียวก็จะถึงมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกฤดูร้อน 2020 ที่กรุงโตเกียวแล้วนะครับ นี่ไงครับ หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับโลโก้นี้แล้วนะครับ คนไทยจำนวนมากรวมถึงคนทั่วโลกก็ตั้งตารอครับ บอกว่าโตเกียวโอลิมปิก 2020 เนี่ยโตเกียวจะสร้างตำนานอะไรอีกบ้าง นอกจากเป็นเมืองแรกในเอเชียที่ได้จัดโอลิมปิก รวมถึงเป็นเมืองเดียวในเอเชียที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่2หลังๆมาเนี่ยนะครับมีการถกเถียงกันบอกว่าคุ้มหรือไม่กับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก เพราะว่ามีเมืองที่สำเร็จแล้วก็มีเมืองเจ้าภาพที่ล้มเหลวครับ แต่ว่าโตเกียวโอลิมปิก 1964 หรือว่าเมื่อ 56 ปีก่อน ถือเป็นระดับตำนานนะครับ เปลี่ยนแปลงทั้งสังคมทั้งเศรษฐกิจของญี่ปุ่นไปในทางที่ดีขึ้น ลองคิดดูกันครับว่าประเทศแพ้สงครามผ่านมาเพียง 15 ปีแต่ว่าได้รับเลือกให้จัดงานใหญ่ระดับโลก โตเกียวยังขาดสาธารณูปโภคหลายอย่าง คลองที่มีอยู่น้ำก็เน่าเหม็น ถนนหลายแห่งก็ยังเป็นโคลนตม 5 ปีจะพลิกโฉมอวดชาวโลกได้อย่างไร ประตูต้อนรับอาคารตุกะนั่นก็คือสนามบินฮาเนดะที่เราคุ้นเคยแล้วก็ใช้บริการกันมาแล้วนะครับอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ต่อขยายเนี่ยก็สร้างเสร็จก่อนโอลิมปิก 1964 เพียง 1 ปี แต่ว่าที่ทำให้ผู้มาเยือนอาจจะอึ้งถึงภาพลักษณ์แห่งอนาคต นั่นก็คือเจ้าโมโนเรลครับที่เชื่อมต่อสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองที่ยังคงใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อ 56 ปีก่อนนี้นะครับโมโนเรลก็มีความยาว 13.1 กิโลเมตร ได้รับการบันทึกนะครับว่าเป็นโมโนเรลที่มีความยาวมากที่สุดในโลก หลายพื้นที่ในโตเกียวครับไม่ว่าจะเป็นเขตชิบูย่าก็ถูกปรับโฉมใหม่ครับมีการสร้างเครือข่ายทางด่วนที่เนรมิตภายใน 5 ปี พูดถึงโตเกียวโอลิมปิก 1964 ไม่พูดถึงเจ้านี่คงไม่ได้ รถไฟความเร็วสูงชินคังเซ็นครับ ตอนนั้นโลกเนี่ยตะลึงเลยครับกับเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นพัฒนาสำเร็จ แล้วก็นำมาใช้ชินคังเซ็นเนี่ยนะครับเปิดเดินรถในปี 1964 ก็ย่นระยะเวลาครับ แต่ก่อนเนี่ยเดินทางจากโตเกียวไปโอซาก้าเนี่ยใช้เวลา 6 ชั่วโมง ก็ย่นลงมาเหลือประมาณสัก 3 ชั่วโมง 10 นาทีนะฮะ ใช้ความเร็วสูงสุดตอนนั้นก็ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่จริงแล้วชินคังเซ็นนี่ยังมีเรื่องเล่ามากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ เพราะว่าที่จริงแล้วแนวคิดสร้างรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นเนี่ยมีก่อนที่จะรู้ว่าได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเองนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยนะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ลองนึกภาพไปครับกว่า 50 ปีก่อนฮะเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีโทรทัศน์ไม่ครบทุกบ้านเลยนะครับ แต่ว่าโตเกียวโอลิมปิก 1964 เนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันเนี่ยผ่านดาวเทียมไปทั่วโลก แต่ที่สำคัญหลายคนอาจไม่รู้ครับว่าได้มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการแข่งขันเป็นครั้งแรกด้วย เพื่อแสดงผลเวลาแล้วก็การแข่งขันแบบเรียลไทม์โดยมีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ชาวญี่ปุ่นที่ทำงานให้กับบริษัท IBM เป็นผู้ออกแบบมันล้ำมากสมัยนั้น ปัญหาหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยกุมขมับในการเป็นเจ้าภาพก็คือเรื่องของภาษาครับ แต่ว่าเจ้าภาพญี่ปุ่นครับเขาก็ผุดไอเดียปิ้งขึ้นมาเลยครับ แสนบรรเจิดใช้ภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจนั่นก็คือตัวหนังสือภาพ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าพิกโตแกรม โตเกียวโอลิมปิก 1964 นะครับ มีการจ้างกลุ่มนักออกแบบให้ทำตัวหนังสือภาพ หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นที่รู้จักแล้วก็ใช้กันเป็นที่แพร่หลายในปัจจุบัน โดยเฉพาะเครื่องหมายหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่ากันว่าเริ่มมาจากโตเกียวโอลิมปิก เราเจอมันแทบจะทุกวันเลยครับ เฉลยแล้วกันนะครับ คือ เจ้าตัวนี้ครับ เอาเห็นแล้วนะครับ ใช่แล้วครับ สัญลักษณ์ห้องน้ำชายหญิงเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่ากันว่าใช้ครั้งแรกเนี่ยในโตเกียวโอลิมปิก 1964 แล้วก็ใช้กันแพร่หลายทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ยังมีหลายตัวหนังสือภาพครับที่นำมาใช้ นี่คือหมายถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ส่วนนี้ก็คือห้องซาวน่า ภาพนี้ต่อไปครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านนักกีฬา เขาพยายามที่จะแบบว่าสื่อสารกับชาวต่างชาติ เพราะว่าสมัยนั้นอาสาสมัครก็ไม่มีพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แต่เนี้ยไอ้ภาพเหล่านี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอานักออกแบบต่างๆเนี่ยนะฮะมาแล้วก็มาช่วยกันคิดว่าไอ้จุดตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถสื่อสารออกไปได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือภาพแทนชนิดการแข่งขันไอคอนต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นคือ pictogram หมดนะครับคิดดูสิ56 ปีก่อนอะ คิดได้ขนาดนี้เนี่ยมันว้าวมากนะ ตำนานเนี่ยก็เลยทุกคนก็เลยตั้งความหวังไอ้ 2020 เนี่ยมันจะต้องมีอะไรว้าวๆออกมาแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าทิ้งอะไรไว้ให้กับ ให้ไม่ใช่แค่ใช้ในเฉพาะญี่ปุ่นนะให้ใช้ไปแบบทั่วโลกได้ด้วยอะโตเกียวโอลิมปิก 1964 เนี่ยยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายครับ ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมจากโอลิมปิกครั้งที่แล้ว มาจนถึงโอลิมปิกครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องราวแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังอย่างไร และที่สำคัญครับโตเกียวโอลิมปิก 2020 จะสร้างตำนานทิ้งไว้ได้อีกหรือไม่ ติดตามทุกแง่มุมของโตเกียว 2020 ได้ที่นี่ครับ